When the sky is falling down and the clouds get in your eye, I'll be a gold mine. When your world ain't going right and the struggle dims your shine.
อาหารเช้าวันนี้ก็ปลาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าสั่งเซตปลามาหมดเลยค่ะ พอเรามีอาหารปุ๊บ ก็มีเด็กมานั่งเฝ้าปั๊บเลยนะคะ นั่นไง นั่นไง แล้วเดี๋ยวเอามือมาจ้วงอย่างนี้อีกนะ หลบแทบไม่ทัน เรโอะตื่นมาก็กินข้าวเซตปลาเหมือนกันค่ะ วันนี้มีแขกนะคะ น้องแมวมาพักกับเรา สามคืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีมาอีกค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่วันหยุดยาวคนญี่ปุ่นเขานะคะ เด็กๆรอนะคะ เซนเซมาเรียนพิเศษค่ะ ลินะนี่มีเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านนะคะ ส่วนมีกับเลโอเดี๋ยวออกไปเที่ยวสวนอะไรกัน อ๋อ ลิลิคุไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาที่ภูเขาลูกเล็กๆนะคะ อยู่ไม่ไกล จอดรถตรงไหนอะลูก
ここじゃ
ที่นี่เหมือนเราเคยมานะคะ จำได้ แต่เลโอบอกมันมีทางขึ้นเขา แต่เราไม่เคยมาตรงทางขึ้นเขา งั้นเดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นเขากัน อ้าว ไปทางไหนอะลูก ว่าหนูดูอะไรกันอยู่อะ อะไรลูก ฮะ อะไร
虫だ。
อ๋อ ดูแมลง อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นแบบสวนสาธารณะเล็กๆอยู่บนเขานะคะ เอ๊ะ เหมือนเราเคยมาดูแบบดอกไม้แดงหรือเปล่า ใบไม้แดง แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปบนยอดเขา เนี่ยเหมือนกับทางขึ้นอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ซื้อน้ำกันก่อนค่ะ
ミルクティーってさ、牛乳とお茶が混ざった。
อืม ใช่ มิลทีก็ทีกับนมไง
でも、日本のお茶に。
เราถือขึ้นไปกินด้วยเผื่อแบบเดินไปข้างบนแล้วก็แบบอุ้ยหิวน้ำอะไรเงี้ย ก็เลยต้องซื้อน้ำกันก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้มัน บี ที เอส นี่
は
<laughs> นี่ก็แบบตอนซื้อไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะอย่างเงี้ย
日本意味わかんない。
ฮะ บี ที เอส ไง
商品違うよ。
<laughs> ดีแล้วถือว่าได้แบบน่ารักมา อันนี้ก็ไม่ต้องทิ้งนะเนี่ยมาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ใส่น้ำ ไหนทางขึ้นน่ะลูก เอ้า ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ อ๋อ ตรงนู้น โอ้ หนูเก็บไว้กินตอนเหนื่อยสิลูก อากาศดีมาก ร่มรื่น ไม่ร้อน ไม่หนาวค่ะ กำลังดี ยี่สิบกว่าองศา เนี่ย ลิคุใส่แขนสั้นขาสั้นได้เลย พอดีค่ะ วันนี้เราจะได้ออกกำลังกายโดยการขึ้นเขานะคะ วันนี้กลับไปบ้านก็จะไม่ได้มาเต้นแอโรบิก ลูกไหนทางยังไงเหรอ อันไหนอะลูก เราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ แล้วไง เราอยู่ตรงนี้ เราไปทางนี้เหรอ
うん。
โอเค
観音があるよ。
อันนี้คือภูเขาทั้งหมดแล้วเราบอกว่าตรงนี้มีคันนง คันนงก็คือเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ
神社。
นี่เดี๋ยวเราไปทางนี้กัน เอ้า โอ้ย ทำไมทางดูยากอ่ะ <laughs> คือก่อนหน้านี้เรโอเขาเคยมากับเพื่อนไงคะ แต่เราไม่เคยมากับเขา ก็เลยไม่รู้เนี่ยเพิ่งมาครั้งแรก แต่เดี๋ยวเขารู้ทางแล้วก็โอเคตามเขาไปได้ แต่นี่คือทางยากนะ ทางยาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มันไม่ใช่ทางแบบ มันไม่ใช่ทางแบบเขาสร้างมาไว้แล้วอะ ยากนิดนึง แต่ก็ดูป่าๆดี โอ้โอ้ลินานี่คือเล่นกับเพื่อนนะเลยไม่ได้มา แต่ลินาไม่น่าจะชอบเท่าไหร่อะ มันจะถูกไหมเนี่ยหลงป่ากันไหมเนี่ยไหนกันแน่เลยโอ้มันมาเหนื่อย
うん、思い出して。
โอ้ย ผู้นำเรา ผู้นำ ผู้นำทางเราเขารู้ทางจริงไหมเนี่ย แล้วแบบต้องเดินไปขนาดไหนไม่รู้ แต่เร็วบอกว่าแป๊บเดียวใกล้ๆ จริงไหมไม่รู้ อุ้ยอุ้ยนี่คุยอย่าทำ โอ้ย ทุกคนอย่าเดินเร็ว ตามไม่ทันเดี๋ยวหลง หลงคนเดียว เนี่ยเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จากตรงนั้น ป่าแบบป่ามากอะ ป่าเขามากๆอะเออเร็วเร็วเกินไปนะ แล้วคนอื่นอยู่ไหนอะทำไมคนอื่นไม่เห็นอะ บันไดเป็นแบบเหมือนบันไดไม้ไผ่ วิวข้างทางคือป่าค่ะ เข่าอันนี้เหนื่อย มาหมาว่าหมาก็ฟิตร่างกายมาระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วหมายังเหนื่อยอ่ะ มันสูงอยู่นะคะเนี่ย โอเคเลย เมื่อถามเลยว่า มันเหนื่อยกว่าไปปราสาทกิฟูหรือเปล่า เรียวบอกว่า ปราสาทกิฟูสูงกว่า สูงกว่าแต่เรานั่งตัว rope car ตัว cabin ขึ้นไป อันนี้เดิน โอ้เหนื่อยเลย ดีแล้วออกกำลังกาย เนี่ย มีป้าย เดินขึ้นไปตรงนี้ เป็นทางขึ้นยอดเขา คนญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็ชอบแนวปีนเขาอะไรกันนะเนี่ย มาทำที่ให้คนแบบปีนเขา ทำบันดงบันได นู่นน่ะเราลงมาเอ้ยเราขึ้นมาจากตรงนู้น ว่ะ สู้ๆกันต่อไป ไหนเราบอกว่า มันขึ้นนิดเดียวไงจะถึงยัง ใกล้ถึงยัง มาลงไป เที่ยวเดินขึ้นมา โอ้ยสูงนะ ไม่เวลาเราดูจากบ้านอะ ว่าภูเขาลูกนี้เราดูเหมือนเป็นลูกเล็กๆอะ ปีนจริงเอ้าก็สูงนี้ โอ้ย เหนื่อยจริงอันนี้ ยังเหนื่อยอีกเหรอ ใช่ปะ มองเห็นวิว วิวจังหวัดกิฟุ นู่นน่ะ นี่เราอยู่สูงพอสมควรแล้วนะเนี่ย แต่บนเขานี่คือ มีเสาไฟฟ้านะ เป็นคน ปีนเขาไม่น่าจะได้ ลูกชวนไปฟูจงฟูจิเนี่ยโนจ้ะไปกับเพื่อนนะ ถึงยังอะลูก เห็นป้ายอีกแล้วว่า จุดสูงสุด ยอดเขา ถึงแล้วเหรอ ยังเหรอ เนี่ยลูกมีเสาไฟฟ้าเต็มเลยอ่ะ
電、電灯、
ฮะ
電灯。
ฮะ
赤い光光よ。
อ๋อมี มีสีแดงๆหอคอยแดงๆเหรอ
電気。
อ๋อเหรออ๋อ
な飛行機あれや、この近い。
อ๋อตรงนี้มันมี สนามบินของทหารเนาะก็เลยแบบว่ามีจุด บอกอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่งพักก่อนเหนื่อย เนี่ยตรงนี้น่าจะมองเห็นวิวนะ <laughs> แต่ไม่เห็น
なんかもうちっちゃい。
นี่เห็นไหมคะมีผีเสื้อ เนี่ยมีหลายตัวเลยบินไปบินมาอยู่บนเนี้ย นี่นี่ไงบินไปบินมาเต็มเลย ฮะ ออกไปลูกนั่งพักแป๊บหนึ่ง
ね、こっち行くと。
เยอะเลยอ่ะ ผีเสื้อเยอะมาก มีแรงละเดินต่ออีกนิดนึงจะถึงละ อันไหนลูกอันนั้นเหรอ อ๋ออันนั้นคือไฟเหรอลูกอืมเห็นต้นมอมิจิปะคะเนี่ยหรือเปล่าเอ๊ะหรือไม่ใช่แต่คิดว่าช่วงแบบ ฤดูใบไม้ร่วงอ่ะน่าจะมีพวกใบไม้แดงและสวยนะคะ แต่ถามว่าจะขึ้นมาอีกไหม ก็ตอบว่าไม่ <laughs> อ๋อนี่คือสาเหตุที่ต้องมีเสาไฟฟ้าเอาไฟขึ้นมานี่เอง มาถึงแล้วค่ะ นี่ร้อยเจ็ดสิบสามเมตรเอ๊ะทำไมดูมันไม่ไม่ได้ไม่ได้สูงไม่อะไรหรือเปล่า ร้อยเจ็ดสิบสามเมตรจากพื้นดิน สูงไหมอ่ะ นี่ตรงนั้นตรงนั้นบ้านเราปะลูก ตรงนั้นน่าจะเห็นบ้านเราอยู่นะหมาว่า นี่มองไปเห็นตึกไกลๆไกลๆนู่นไหมคะที่เป็นตึกสูงๆตรงนั้นคือเอ่อสถานีนาโกย่านะคะ นี่คือพยายามมองหาบ้านเราอยู่ อยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวเราซูมเข้าไป
気づく見えない。全部見えないでしょ。iPhone。
เนื่องจาก iPhone ซูมได้น้อยนะได้แค่นี้ไม่เห็นบ้าน <laughs> ได้แค่นี้นั่นนั่นนั่งทำอะไร
え
ลิขู่ช่วยชมความสวยงามด้วยลูกของวิว เนี่ยลูกวิว อ๋อวันนี้มันมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ใช่หมอกมันอะไรลูก
今日空気進んでない。
เหมือนกับว่าอากาศมันไม่แบบ ไม่ใสอ่ะ
空気進んでないから。
อืมอากาศไม่ใสพอท้องฟ้าไม่งามเลยอ่ะไม่ฟ้า
冬だと、でも全然違う。
นั่งพักกันอีกรอบหนึ่ง นั่งพักชมวิววิวไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> เห็นแต่ต้นไม้ นี่เขาบอกว่า
んでも城城だ。
มี
小さい城。
ปราสาทอิกิยาม่า
どこ行こう？
อยู่ตรง อยู่ตรงนี้เหรอแต่มันไม่มีแล้วตอนนี้คือมันไม่มีแล้วลูก
うん、なの
นี่เราอยู่ตรงนี้
石垣とか。
มันกลายเป็นแบบนี้แล้วแล้วเขารู้ได้ไงมันเป็นปราสาทอะ
え、これなんとかあるよ。
เหรอเขาดูจากตรงนี้เหรอเป็นปราสาทอะไรอย่างเงี้ย
行こう行こう行こう。
うん、でもこれめっちゃなんでるよ。
มันไม่มีแล้วลูกไม่มีอะไรแล้วมันมีแต่หินอะไรนะลูกเทเลบิ
テレビのアンテナ。
อ๋อ อันนี้คืออะไรคะที่ส่งสัญญาณทีวีแต่อันเนี้ยเป็นไฟสำหรับบอกสัญญาณเอ่อเครื่องบิน ลงทางนี้ได้เหรอลูกลงหรือเปล่า ชัวร์เหรอ ทำไมไม่ลงทางเดิมอ่ะ หลงทางขึ้นมาซวยนะลูก เดินลงไม่เหนื่อยนะคะแต่ยากเพราะว่ามันมันไม่มีมันลื่นอ่ะ มุมนี้เราก็เห็นบ้านไปทางอันนี้กิฟุใช่ไหมลูกอันนี้ทางกิฟุค่ะ
え、お前これ落ち
เดินลงสบายๆค่ะไม่เหนื่อยเอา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 ลื่นนั่นไงนั่นไง เย็นสบายมาก อันนั้นเหมือนมีคนลืมผ้าเช็ดหน้าอะไรไว้หรือเปล่าเขาแขวนไว้อะลูก
んで
เนี่ยมีคนลืมของไว้นะคะเขาก็มาแขวนไว้เผื่อเจ้าของจะกลับมาเอาก็แวะตลอดทางนะดูแมลงบ้างดูต้นไม้บ้าง ไม่รู้ดูอะไร ตรงนี้มันจะมี คุมะด้วยเหรอลูกหมี
だってクマが出たらさ、
หมีอยู่บนเขาแบบนี้เหรอลูก
それさ、うわーって来て、あ、あっちにさ、なんか、お、お、おいしそうで草ってある。
อืม อืม ไม่หรอกแถวนี้ไม่รู้มีไหมไม่น่าจะมีไหมอะหมูป่าจะมีปะ คุมะมีไหมลูก
もしこの山が北海道にあったらいるよ。この山が北海道にあったらいる。
อ๋อถ้าอยู่บนเขาที่ฮอกไกโดถึงจะมีเหรอเขาแถวบ้านเราไม่มีเหรอ อ๋อแถวนี้ไม่มี
家だったら向こうの方だよ。
อืม
なんか、
แถวนี้มันก็อยู่กลางเมืองนะถ้าพูดถึงภูเขาอันเนี้ย
クマ出てきたらさ、それで、うわーバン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 って別に死にそうだよ。
ลงมาจนมองเห็นที่จอดรถแล้วแล้วมันที่จอดรถเราไหมเนี่ย
自然のいい、いい、
มันไม่ใช่ลูก
これだよ。
อ่า อีกนิดนึง โอ้ย ขั้นบันไดชัน โอ้ นี่เห็นคนปั่นจักรยานมาหลายคนแล้วนะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบเออปั่นจักรยานมาแล้วก็ชมวิว เอ๊ะ เราไม่เคยปั่นมากับป้าป่าใช่ไหม
うん、
ก็เริ่มสับสนในชีวิต <laughs> เอ๊ะ หรือเราเคยมากับป้าป่า เริ่มงงนะคะว่าเราเคย แต่กับเด็กๆน่าจะเคยมาเหมือนกัน อ๋อ มันคืออีกทางหนึ่ง ตอนเราไปเราไปฝั่งนู้นค่ะ เส้นนู้น แล้วนี่กลับมากลับฝั่งนี้ อ่า คนละทาง จบคอร์สปีนเขาในวันนี้ แบบเล็กๆนะคะ ไม่ไกลแต่เหนื่อยเอง เด็กไม่เหนื่อย <laughs> แต่มีเหนื่อยคนเดียว เราสังเกตได้เขาจะมีเนี่ยทางเข้า ทางเดินเข้าไปจ้า ที่จอดรถคืออยู่ตรงนู้นนะคะ เดินไปที่จอดรถกัน เดี๋ยวเดินไปชมวิวตรงนู้นดีกว่า
これなってる。
ตรงนี้มันจะแบบว่างๆ ตรงข้างบนมันมีต้นไม้เยอะ มองไม่เห็นวิว ทำไมเขาต้องทำเอ่อที่ทิ้งขยะเป็นแบบนี้ลูก เพื่อไม่ให้ทิ้งขยะอื่นได้ง่ายๆหรอ
でも小さい子も入るよ。
แต่ว่าจริงๆ ถ้ามันจำเป็นอยากจะทิ้งแบบของเล็กๆมันก็ทำได้นะ ปึ้งอย่างเงี้ย
そんなにいいんだよ。
เนี่ยมุมเนี้ยเหมือนเราเคยมากับป้าป่าแล้วมายืนดูอะไรกันตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่กับเด็กๆอะจำได้เคยมาครั้งหนึ่ง มาดูดอกไม้ใบไม้แดง ตรงนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นอยู่ดี ต้นไม้บัง แต่ก่อนเขาให้มีเก้าอี้กับโต๊ะอย่างงี้ปะ อันนี้เหมือนกับว่าให้แบบมานั่งกินน้ำกินอะไรได้ชมวิว วิวอยู่ไหน <laughs> วิววิวอยู่ไหน วิวไม่เห็น แต่สวนเนี้ยสวยเขาทำหญ้าสวยสวย ตัดหญ้าอย่างงามเลยค่ะเนี่ย เนี่ยแบบนั่งเล่นนอนเล่นกัน เอาแบดมินตันมาเล่นแต่ลมแรงไป อุ้ยวันนี้ไม่มีเมฆอะไรเลย
雨降らない。
ชอบแบบมีเมฆขาวๆ แล้วก็ฟ้าใสๆอ่ะ
雲あると変だ。
นี้นะคะดูต้นไม้ดูสีสันสวยงามอ่ะ เขียวสดใส ชอบหญ้ามากเลยอยากนอนเกลือกกลิ้ง
あ、植物生えてる。葉っぱ生えてる。
ฮะ อะไรเหรอ
葉っぱ生えてる。
อ๋อ ใบไม้เหรอ
あの時冬だから枯れてたよ。
อ๋อที่หนูเคยมาถ่ายเหรอ
枯れてるというか、あの、葉っぱ生えてない。
อ๋อหนูเคยมาถ่ายบอกว่าตอนนั้นไม่มีใบไม้
感じ。
มีเด็กไปนอนอยู่บนเก้าอี้แล้วนะคะนะ ก็ยังใฝ่ฝันอยู่นะคะว่าอยากจะมีเวลางานอดิเรกถ่ายรูป ซื้อกล้องตัวใหญ่มาสักตัวแล้วก็ไปตามที่ต่างๆ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆ แต่มันไม่มีเวลาขนาดนั้นน่ะ ก็เลยยังไม่ซื้อ เพราะซื้อแล้วก็คิดว่าไม่ได้ใช้ แต่เรามีเพื่อนไปนะ เพราะว่าเลโอก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเหมือนกัน อย่างป้าป่าชวนหลายรอบแล้วป้าป่าป้าป่าลองมามีงานอดิเรกเหมือนกันสิ แบบจะได้ไปถ่ายรูปด้วยกันมาบอกโนจ้า อันนี้คือต้นที่เราเคยมาดูตอนใบไม้แดงอะ
変な風になるよ。
นี่มีกลุ่มเขามาเดินเขากันนะคะ ผู้สูงอายุที่เนี่ยเขาชอบเดินเขากันนะแข็งแรงแข็งแรง
ああ、やばいよ。
มุมนี้วิวสวยกว่า ตรงไปตรงนั้นนะคะ ก็เป็นบ้านที่เราเคยมาดูแล้วคิดว่าจะซื้อแต่เขาไม่ลดอะค่ะ
何や変な自転車。
เขามาแวะดูซิมีคนซื้อยังหาไม่เจออีกแล้วนี่เราเลี้ยวผิดซอยป่ะเนี่ยเมื่อกี้ เริ่มงงอีกแล้วลืมอีกแล้วอ้าว เจอแล้วหลังนี้ค่ะหลังนี้ ก็ยังไม่น่าจะมีใครซื้อหรอก
いないいないいない、顔だ。
เพราะราคาแบบสี่ล้านเก้ามันแพงไป ก็ทิ้งไว้จนกว่าเขาจะแบบไม่มีคนมาซื้อเลยแล้วเราก็ไปต่อราคาใหม่
知らん。ゴキブリが超嫌いってこと。テラフォーマー
แต่จริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะ มันมันโอเคอยู่นะ แค่ของมันเยอะ แต่ว่าเรามีคนจะมาขนของให้แล้ว
ゴキブリさ、犠牲に落とすとさ、本当にテラフォーマーズになる。
คนที่เขาทำสวนอ่ะเขารับขนของด้วย อันนี้เป็นภูเขาที่เราไปปีนมาเมื่อกี้นะคะ เนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านเราเนี่ยค่ะ ใกล้มาก มากินข้าววีออนนะ เนื่องจากว่าเลโออยากกิน Burger King อะ
じゃない。いいんじゃないいんじゃない。
ฮะ
見たい。
จริงๆมันก็แบบราคาไม่ได้แพงนะคะ ของถ้าเราไม่เลือกเซตแบบใหญ่ๆใหญ่ๆ
これいい。あ、これ。
ちょちょちょ待って、ちょ待って。
อ๋อเขาบอกว่าไซส์จริงประมาณนี้เลยนะคะ ใหญ่ไปนะ
ワッパーで。
これ
がアメリカ。
อืม นั่งกินที่ร้าน
これちょっと。そっちないよ。
เออเซตได้เยอะเหมือนกันนะของนิคุ มีทั้งนักเก็ตแล้วก็มีแอปเปิลพายให้ด้วย
会えるわけないの。
ราคาอาจจะไม่ได้ต่างกับแม็กเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็แบบอร่อยกว่าหรือเปล่า คิดว่าแฮมเบอร์เกอร์อร่อยกว่าว่า potato อร่อยกว่าปะ
ないの。うん。
อร่อยกว่าแม็กปะ
まだ面白い。
อืมอืม เนี่ยชอบที่แบบว่ามีอันนี้นะคะ มีอะโวคาโด ไม่รู้ว่าชอบชอบแฮมเบอร์เกอร์ของที่นี่มากกว่า อืมแฮมเบอร์เกอร์นี้อร่อยกว่านะ ใช่
ไม่ครับ
ไม่เหรอ หนูกินหรือยัง
ん
หนูกินหรือยัง หนูบอกไม่ หนูกินก่อน จะได้รู้ว่าอร่อยไหม
切ったことある。
อืม
切ったことある。
แล้วแล้วแล้วนักเก็ตอ่ะ
マック。
ที่แม็กอร่อยกว่าเหรอ อืม อ๋อ หนูเคยกินนานแล้วแล้วว่าไม่อร่อย ไม่โอ้ใหญ่มากอ่ะ
潰すんだよ。うまい。
ฮะ อันนี้เป็นซื้อกลับไปฝากป้าป่ากับลินานะคะ
全部好きやろ。
อันนี้คือป้ายครึ่งราคานะคะ ทำไมครึ่งราคาเร็วจัง ปกติเห็นขายครึ่งราคาตอนห้าโมงเย็น อันนี้น่ากิน เออ จากเจ็ดร้อยก็เหลือแบบอ่ะสามร้อย คือกำลังสงสัยว่า ราคาที่แท้จริงคือราคาครึ่งราคาหรือเปล่า
これさ、
<laughs> เริ่มงงว่าเอ๊ะ
美味しい米。
เจ็ดร้อยมันดูแพงไปป่ะ อืม
When the sky is falling down and the clouds get in your eye, I'll be a gold mine. When your world ain't going right and the struggle dims your shine.
กลับมาแล้ว นี่กำลังนั่งคุยกับลีนาว่า
これはこれは
ลีนาอยากเปลี่ยนหม้อหุงข้าวเพราะว่ามันเก่าหรือยังเนี่ยเลยมาดูกันเอ๊ะเราซื้อเมื่อไหร่ตอนไหนลูก
これしかないの。
อันเนี้ยซื้อมาตั้งแต่ปีสองพันเท่าไหร่ลูกสิบแปดลีนาสามขวบอ่ะเจ็ดปีอ่ะโอ้โหเป็นหม้อหุงข้าวที่ใช้มาทนมากเลยเออแต่ป้าป๋าเขาก็บอกว่าหรือมันเก่าไปทำให้มันหุงข้าวแล้วออกมาแบบบางทีแปลกๆมันเกี่ยวกับเครื่องไหมอะหรือมันเกี่ยวกับข้าวอะกำลังงงๆหึอืมแต่ยังไม่ซื้อหรอกยังใช้ได้อยู่ใช้ไปก่อนอีกระยะหนึ่งแวะมาหาที่ครูซะหน่อยเดี๋ยวนี้ชอบเล่นเกมนี้ใช่ไหมลูกไม่เห็นเล่น Roblox อ่ะเดี๋ยวนี้มาเล่นอะไรนะ Fortnite เล่นกับเพื่อนเหรอเพื่อนหนูมายังเนี่ยหรือไง
バグってる。
อืมเพื่อนเขาพากันเล่นอันนี้กันต้องนัดกันมาเล่นอืมแล้วเลโอก็ว่าหนูไงว่าเกมเนี้ยมันไม่มีประโยชน์ไม่ได้ใช้สมอง
何？
<laughs> มีการบอกให้น้องไปเล่นเกมอื่นที่ใช้สมองอีกเอ้า
いや、レオもやってるゲームもクソゲーだよ。
อืมไม่แล้วเขาบอกเขาเล่นเกมแบบเกมสร้างเมืองเกมอะไรมันใช้ความคิด
いや、ほとんど同じだよ。
โอ้ยอันนี้ก็ใช้ความคิดเหมือนกันใช่ไหมเออจ้ะจะไปจ่ายเงินเซเว่นเฉยๆอะลูกแป๊บหนึ่งไม่นาน
戦うゲームだよ、レオも。じゅっぷん。
เออสิบนาทีไอ้ไปก่อนนะหนูจะไปหรือไม่ไป
ほら見て。
โอ๊ยมืดแล้วอ่ะดีนะคงจะขี้เกียจไปนะเดี๋ยวไปคนเดียวรีบไปรีบกลับสามทุ่มแล้วแต่เพิ่งนึกได้ว่าเขาหมดอายุแบบว่าให้จ่ายวันเนี้ยก็เลยอ่ะต้องไปอันนี้น่าจะเป็นขนมที่คนไทยฮิตกันนะคะเห็นมีลูกค้าสั่งถ้าใครชอบแนวแบบข้าวเกรียบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อร่อยมากสองอันเนี้ยค่ะแบบรู้สึกกินแล้วฟูฟ่องมันจะมีความเบาๆมากเลยมีของเล่นแมวลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ดูท่าจะไม่เล่นอันนี้ของเล่นหมาแต่ว่าเล็กเกินไปอันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าถูกนะเนี่ยเหลือพันเยนเองให้เรโอมาช่วยงานนะเพราะว่าเอ่อตามแบบเริ่มมองไม่ค่อยเห็นแล้ว <laughs> ตัวเล็ก <laughs> งานที่แบบเป็นแบบต้องเช็คของแบบละเอียดต้องให้เลโอ
袋に入ってんなんか。
ระหว่างที่ให้เลโอทำคอมนะคะเดี๋ยวมีก็จะมาทำตัว figure ต่อค่ะแพ็คอันนี้ให้เสร็จ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
When the sky is falling down and the clouds get in your eye, I'll be a gold mine. When your world ain't going right and the struggle dims your shine, I'll be a gold mine. Back to back, I got you and you got me.